โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเกมหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ฟรีตัวใหม่นะครับ เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็น เกมที่เล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ไม่ได้มีฟังก์ชันในการทำอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีช่องทางในการถอนเงินนะครับ เข้าบัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับผมซึ่งการถอนเงินนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ประมาณ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะสร้างรายได้จากเกมบนมือถือเข้าบัญชี True Money Wallet แบบไม่ต้องลงทุนเนี่ย ก็สามารถลองดาวน์โหลดติดตั้งแอปนี้ไปเล่นกันดูได้นะครับ ในส่วนของตัวแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะ มันเป็นแอปที่มีให้ดาวน์โหลดอยู่บน Google Play Store นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาเล่นตามกันได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของแอปนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีเมนูค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่เจาะกันทีละเมนูนะครับ ว่าแต่ละอันเป็นอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเงินเขียวนะ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับสำหรับเงินเขียวนะครับ สกุลเงินของแอปนี้ก็จะมีเงินเขียวกับเงินแดงนะ เงินเขียวนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 300 บาท นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะหาเงินเข้า True Wallet แบบไวๆเนี่ย แนะนำนะครับให้เพื่อนๆหาเป็นเงินแดงจะดีกว่านะครับ ก็เงินแดงจะเป็นตัวนี้เลยนะ อย่างที่ผมเปิดให้ดูตอนแรกนะครับ ขั้นต่ำในการถอนมันก็จะอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ซึ่งการหาเงิน 2 ช่องทางเนี้ย นะครับ มันก็หาได้จากการทำภารกิจต่างๆ ภายในตัวแอปนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ จะมีการหมุนวงล้อนะครับ นี่หมุนวงล้อ เราสามารถหมุนได้วันละ 8 รอบนะครับ มีโอกาสได้รับรถ ขั้นแรด้วยนะ จะเป็นรถตัวนี้นะครับ ซึ่งรถตัวนี้นะครับ มันก็จะ เหมือนกับว่าทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะ โอเค ก็ อันนี้นะครับ เหมือนกับว่าเงื่อนไขยังไม่ครบนะ เลยยังหมุนต่อไม่ได้นะครับปล่อยไปก่อนเนาะ ทีนี้ รถแร่นะครับ ก็จะเป็นรถสปอร์ตประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งรถสปอร์ตพวกเนี้ยมันก็จะทำให้เราได้รับรายได้หรือว่าเหรียญทองเนี่ย ต่อนาทีเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีการหารถแร่นะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูเมนูอื่นไปก่อนนะเมนู House นะครับ ตัวนี้คืออะไรลองกดเข้ามาดูนะ ก็เมนู House ตัวนี้อันไหนกดรับได้ก็กดรับไปนะครับนี่ กดรับมาแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับผม เหมือนกับว่าถ้าเกิดเก็บครบ 120 บาท ก็สามารถที่จะถอนได้เช่นเดียวกันนะสำหรับเมนูนี้ เหมือนกับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการที่มันจะปลดล็อกเนี่ยก็คือเราจะต้องเอา รถนะครับในสนามเนี่ยมาผสมกันเรื่อยๆนะวิธีการเล่นแอปนี้ก็คือ เราจะเสกรถขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จับรถที่เลเวลเหมือนกันเนี่ย มา merge กันนะครับก็คือมาผสมกันนั่นเอง นะครับนี่7ไป8ไป9ไป10อะไรทำนองเนี้ย นะครับนี่ ก็วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับส่วนตัวไหนที่เรามองว่าเลเวลมันต่ำไปแล้วเราก็สามารถที่จะ จับยัดใส่ถังขยะได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ นะครับรถพังเราก็ต้องซ่อมด้วยการดูโฆษณาประมาณนี้ วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ส่วนเหรียญพวกนี้เราก็สามารถที่จะกดเก็บได้ถ้าดูโฆษณาก็จะได้รับเยอะขึ้นนะครับโอเคแต่นี้ผมไม่ได้ดูนะ นี่ เงินตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับเงินแดงก็สามารถที่จะกดรับได้นะครับนี่อันนี้ของรางวัล นะของรางวัลตัวนี้นะครับก็มีโอกาสได้รับพวกนี้ด้วยนะก็สามารถที่จะกดรับกันได้นะครับต่อมาเมนูรูปผู้หญิงตัวนี้ นะครับก็เป็นโบนัสนะครับสามารถที่จะกดเคลมได้เลย กดดูโฆษณาจะได้เยอะนะ ส่วน Lucky Box ตัวนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับอะไหล่อะไรพวกนี้นะซึ่ง ลองกดเปิดดูยังไม่มีนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าหามาจากไหนนะ ส่วนของ Lucky Box ส่วน Recycle ตรงนี้เวลาที่รถมันเลเวลมันต่ำมากๆมันผสมกับใครไม่ได้เราก็จะเอามา ขายซากขายทิ้งนั่นแหละ อย่างตอนเนี้ยรถเลเวล4ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมต้องซ่อมแล้วก็ขายทิ้งก่อนเพราะว่ามันจับคู่กับใครไม่ได้ละนะครับนี่ เราก็จับคู่กันไปแบบนี้ นะ นี่ เวลา กดไปกดมามันก็จะมีอะไรเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ กดรับกันได้นะ นี่ผมก็จะผสมรถเป็นเลเวล11เรียบร้อยนะครับนี่เห็นปะตอนนี้รถของผมก็ เลเวล max อยู่ที่เลเวล11ละนะครับนี่ เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ ด้านล่างขวานะว่าตอนนี้เราอัพไปถึงเวลไหนละมันก็จะมีเลเวลค่อนข้างที่จะเยอะ เนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเมนูการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเกิดเชิญเพื่อนเราจะได้รับอะไรบ้างมาดูกันเราก็จะได้รับเงินเขียวเงินแดงแล้วก็จะเป็นเหมือน เลเวลนะซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันใช่หรือเปล่า นะครับก็ตรงนี้นะครับสามารถที่จะเชิญเพื่อนอะไรกันได้นะครับสำหรับสายเชิญเพื่อนนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการ speed นะครับให้รถมันวิ่งเร็วขึ้นได้รับเงินเร็วขึ้น อันนี้ auto ก็คือการผสมรถ สามารถที่จะผสมรถ auto โดยที่เราไม่ต้องมากดผสมเอง นะครับแล้วก็จะมี match ตรงนี้ด้วยนะ match ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนการแข่งรถหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับผมเดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นะเพราะว่าผมเห็นว่ามันมีพวก season มี rank อะไรพวกนี้ด้วยนะน่าจะเป็นการเอารถไปแข่งกับคนอื่นนะครับเพื่อชิงเงินรางวัลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมันจะค้างไปละนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตรีเกมแป๊บนึงนะ อ่ะโอเคก็ เมนูน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีภารกิจตรงนี้ให้ทำด้วยนะ เขาบอกว่าให้เมิดรถให้ครบ30 ครั้ง นะครับผมเนี่ยเห็นปะเวลาเราเมิดรถแต่ละครั้งเนี่ยมันก็หลอดมันก็จะขยับครบ30 ครั้งเราก็จะได้รับเงินนะ ก็วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นเกมเล่น เพลินๆชิลๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเห็นปะเราก็กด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 แบบนี้นะครับ เงินของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะการซื้อรถแต่ละคันมันก็จะเสียเงินนะซึ่งเวลแรกๆเนี่ย เงินจะยังไม่ตันง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะ ซื้อไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลย เนี่ยแบบนี้เห็นปะผมก็จะซื้อไปเรื่อยๆเลยนะ อัปเกรดเลเวลรถตัวเองให้มันสูงเราก็จะยิ่งสร้างรายได้ได้เยอะขึ้นนะครับนี่พอเราเมิดครบ30ตรงนี้ เราก็ สามารถที่จะกดรับเงินได้นะครับ นี่เห็นปะ เรียบร้อยนะครับมันก็จะมีภารกิจ แทรกๆให้ทำอยู่นะครับแต่ถ้าใครที่กดดูโฆษณาเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของอะไรต่างๆเนี่ยเยอะกว่าผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นอกจากนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นอกจากนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็น่าจะหมดละนะสำหรับแอปหาเงิน Rich Tycoon ตัวนี้นะครับเป็นแอปเกมหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีมาใหม่นะครับแบบไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะทำกันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูมีให้ดาวน์โหลดบน Google Play Store นะครับแอปตัวนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ